ยินดีต้อนรับน้องนิจทายาทคนที่สองแม่รถเมล์ลืมตาดูโลกแล้ว ก่อนหน้านี้นักแสดงและพิธีกรคนสวยอย่างรถเมล์คะนึงนิจได้มีการโพสต์อวดพัฒนาการล่าสุดของท้องลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความที่ว่า Love you KIDD and DD See you soon นับถอยหลังเตรียมเป็นคุณแม่ลูกสอง และล่าสุดในวันนี้ เก้า ธันวาคม ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย สาวรถเมล์ได้ให้กำเนิดทายาทคนที่สองแล้ว โดยตั้งชื่อสุดน่ารัก น้องนิจ โดยในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ได้มีการเปิดเผยโฉมหน้าสมาชิกใหม่ให้ได้ชมกันเป็นครั้งแรก พร้อมกับระบุว่า Welcome น้องนิจค่ะ สมาชิกใหม่สุดน่ารักของพวกเรา น่ารักสุดๆ ยินดีกับครอบครัวคุณแม่รถเมล์ด้วยค่ะ ทางทีมงานเราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่รถเมล์ด้วยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ